งงไหมคะ ซื้อตั๋ว VIP แบบใด แต่ว่าพอขึ้นไปรถทัวร์กลับได้นั่งเบาะหลังสุดแล้วเบาะก็เป็นเบาะไม้กระดานไม่ใช่เบาะผู้โดยสารด้วยค่ะ เรื่องนี้เกิดขึ้นจริงนะคะ มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งมาโพสต์แชร์ข้อความเป็นประสบการณ์ที่เลวร้ายที่เขาขึ้นรถทัวร์เพื่อที่จะกลับบ้านเกิดที่จังหวัดยโสธรค่ะ จ่ายเงินไปถึง 1,060 บาท 2 ที่นั่ง แต่พอขึ้นไปแล้วไม่ได้นั่งเบาะโดยสารเหมือนผู้โดยสารคนอื่น แต่ได้นั่งเบาะหลังสุดนะคะ ภาพแบบนี้เลยเขาก็เอะใจว่าจะได้นั่งแบบนี้ไปตลอดทางหรือไม่ เพราะคิดว่าจะมีการเปลี่ยนรถให้อีกทีไหม แต่ท้ายที่สุดแล้วทางพนักงานขับรถรวมไปถึงพนักงานบริการบนรถโดยสารสาธารณะ ก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนรถแต่อย่างใด จึงทำให้หนุ่มคนนี้ตัดสินใจขอลงกลางทางเลยค่ะ เพราะไม่สามารถที่จะนั่งรถต่อไปได้ เรื่องนี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักค่ะ จึงทำให้บขส.นะคะ ไปตรวจสอบข้อเท็จจริง แล้วก็มีการสั่งปรับบริษัทรถร่วมน่ะ 50,000 บาทด้วยกันที่จำหน่ายตั๋วเกินที่นั่ง พร้อมกับลงดาบรถร่วมคันนี้นะคะ แล้วก็สั่งให้คืนค่าตั๋วโดยสารในราคา 1,000 บาทด้วยค่ะ ซึ่งเรื่องนี้ก็จบลงด้วยดี แต่ทางสังคมออนไลน์ก็มองว่าเรื่องนี้ควรจะฟ้องร้องในฐานะที่เอาเปรียบผู้บริโภคอย่างจริงจังเสียทีสำหรับรถโดยสารสาธารณะที่เป็นประเภทรถร่วมค่ะ